คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด หรือเรียกโดยย่อว่า ก.ธ.จ. จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พ.ศ. 2534 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ 7 พ.ศ. 2550 มาตรา 55/1 ได้กำหนดให้มีคณะกรรมการธรรมาภิบาลทุกจังหวัด ยกเว้นกรุงเทพมหานคร เพื่อทำหน้าที่สอดส่อง และเสนอแนะการปฏิบัติภารกิจของหน่วยงานรัฐในจังหวัดนั้น ๆ ให้ใช้วิธีการบริหารบ้านเมืองที่ดี เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล คณะกรรมการธรรมาภิบาล ประกอบไปด้วย ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี ในเขตอำนาจตรวจราชการเป็นประธาน ผู้แทนภาคประชาสังคม ผู้แทนสมาชิกสภาท้องถิ่น ที่มิได้ดำรงตำแหน่งผู้บริหาร ผู้แทนภาคธุรกิจเอกชนเป็นกรรมการ วิธีการสรรหาเป็นไปตามระเบียบของสำนักนายกรัฐมนตรี ปัจจุบัน ก.ธ.จ. ทั่วประเทศมีจำนวน 76 คณะ อำนาจหน้าที่ของ ก.ธ.จ. มีดังนี้ สอดส่องการปฏิบัติภารกิจของหน่วยงานรัฐ และเจ้าหน้าที่ของรัฐในจังหวัด ให้ใช้วิธีการบริหารบ้านเมืองที่ดี โดยให้ ก.ธ.จ. สอดส่องทุกแผนงานและโครงการของจังหวัด และส่วนราชการในจังหวัด การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนจากการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานรัฐ หรือตามประธาน ก.ธ.จ. เห็นสมควร เสนอแนะแนวทางปฏิบัติภารกิจให้เป็นไปตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ให้กับหน่วยงานของรัฐ เจ้าหน้าที่รัฐในจังหวัด ร่วมตรวจสอบความถูกต้องในการดำเนินโครงการและการใช้จ่ายงบประมาณของรัฐ ในการกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการ และร่วมปฏิบัติงานกับหน่วยงานที่ได้ทำ MOU 4 หน่วยงาน ได้แก่ สำนักงาน ปปช. สำนักงาน สตง. สำนักงาน ปปท. หรือกรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI เมื่อพบว่ามีการทุจริต หรือประพฤติมิชอบ ส่งให้หน่วยงานที่ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลง MOU ดำเนินการต่อไปตามอำนาจหน้าที่ โปร่งใส ไร้ทุจริต คือภารกิจ ก.ธ.จ. อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ข่าวสารดีๆ จากสำนักข่าวอิสระ ออนไลน์